สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปีนี้ค่ะ คนรักคนคุยเก่าจะกลับมานะคะ มิตรภาพที่ห่างหายไปนานจะกลับมาหวานชื่นอีกครั้ง จะมีเพื่อนที่ดีรายล้อมรอบตัวคุณมากมายทีเดียวค่ะ เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณจะโปรโมทให้คุณนะคะ ได้ขึ้นเงินเดือนได้โบนัสก้อนโตค่ะ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะ คุณเนี่ยจะได้บ้านรถยนต์ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่นะคะ คุณมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศค่ะ ไปเปิดหูเปิดตาอย่างมีความสุขมากนะคะ คุณจะได้เงินก้อนโตจากการทำงานจากความสามารถที่สูงล้ำของคุณทำให้คุณภูมิใจมากนะคะ และครอบครัวของคุณก็ภูมิใจด้วยค่ะ คุณจะได้เงินโบนัสก้อนโตนะคะ หรือถูกรางวัลนะคะ มีโชคใหญ่เป็นหลักแสนหลักล้านเลยทีเดียวค่ะ คุณจะได้เงินจากการเป็นนายหน้าตัวแทนขายสินค้าต่างๆ หรือขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ ได้เงินแสนได้เงินล้านค่ะ คุณจะกลายเป็นมหาเศรษฐีในช่วงปลายปีนี้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าพลังงานเหล่านี้นะคะ เป็นเรื่องราวของคุณ คุณจูนรับกับพลังงานเหล่านี้ได้ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าคุณรักใครปรารถนาดีต่อใคร ก็แชร์กระจายพลังงานนี้ไปให้กับเขานะคะ ถ้ากดใจกดติดตามอาจารย์ อาจารย์จะขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้คุณนะคะ ครอบครัวของคุณและพวกพ้องทั้งหมดของคุณ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทุกภพทุกชาติไปเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ